เดี๋ยวแกถือหาเงินเปลี่ยนกูเถาะว่าค่ะอืมบ่เปลี่ยนกูก็จอดอืมรถจึงนั่นอืม เอออันนี้เขาพูดไหนเขาช่องไหนมา เขาพูดไหน
ส่องเสียเอกปู
แค่ไก่นะลูกข้างล่าง เออ เอฟคือผ่านทางช่องบักเขืออืดถอดแหวนจำมาแล้วครับ วันนี้ชงท่านจะได้จำเยอะนะพ่อนะ เออก็ถูกแดดอยู่หรอกอีพ่อแต่ไม่ถูกหลายอืม ผมน่ะถูกอยู่แต่เมียผมหมดหลาย มาขัก มาแค่เอง แต่ว่าอีนั่นก็ก็ลุงสงขาดมากนะ มาเป็นก็คือ เอ็มคือผ่านทางช่องมาเครือเอกมา เออขอให้ลูกรักมือขกมือหลักมือขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะมือแรกจะเอาทึกเล็กทึกแก่นะนะ ได้ต้มดีนะครับ ผู้ใดออกโรงพยาบาลมันก็จะเอากระดาษก็ทึกเล็กทึกแก่ นางท้าวจุธารัตน์ทองดื้อร่วมกับปู่ห้าร้อยบาทเฮ็ดคือเก่าอีพอได้บ่เชื่อผู้ขาก็เฮ็ดคือเก่าผู้ข้าไม่สนใจใครใครจะพูดอะไรก็ช่างรักปู่ตาเหมือนเดิมรักแม่ครูเหมือนเดิม รักปู่คือพระเขาเหมือนเดิมทำบุญเหมือนเดิมเออใครจะว่าอะไรก็ช่างไม่สนใจเนาะเออนี่แหละเขาเออว่าใช้บุญแท้เนาะลูกเนาะเออถือว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬากล้าได้กล้าเชื่ออืมขอให้อีนาง จุธารัตน์มือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอืมมาขอใครอีก
นางธัญทิพย์
อันนี้ นางสาวอะไร
ธัญทิพย์จ้ะปู่
ทันทันยทิพย์ใช่ไหมเนี่ย
จ้าปู่
ทิติธนรุจิพรมาขึ้นหน้ากระดอกกระเดือนามสกุลเลยวะอืม อ่าขอให้อื้อนั่ง ท่านยะทึกมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงร่วมบุญมาหนึ่งพันบาทเออพอสั่งทักทุกบุญไปคือเก่าอ่าแม่ครูเป็นสะพานบุญให้พาทึกพาขังนะลูกเนาะอาจจะเริญจะเริญอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆจะเดิม ก็ถือออกเลขก็ได้ ไม่หนังของไผ่
ของลูกเขาเสียเอกจ้ะปู่
ของคนจริง มันแบ่งกันคือว่าเยอะ หก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามร้อยสิบเก้าว่ะ
จ้าปู่
ทั้งร้อยสิบเก้าหายท้องบ่เนี่ย ทั้งมาแค่เอกบ่เนี่ย
จ้าปู
มันมาเป็นก็ได้นอนคือหลังมึงเนาะนอนเนาะ น้องหนักนอนเนาะ
เพิ่มสามร้อยจ้ะปู
เนาะ ฮะ เออ
<laughs>
จังคือมันกับพ่อบอกกันได้อยู่ มันก็เออพ่อไปงานมาหลังคือเนาะหนักเนาะ โอ้ยพ่อกับคือคนของคนวันหนึ่งสามร้อยสิบเก้ามันก็หนักเกินอืม เออก็คือกะอืมอ่ะพ่อได้เติมน้ำมันน้ำมันก็แล้วเนาะบอกคือเออเนาะอืม ก็ออกช่วยอีนั่งนี่รู้ได้พอออกช่วยอีนั่งแต่โมรู้ได้นะค่าน้ำมันก็ได้เนาะค่าหวานค่าใหญ่สิบเจ็ดสิบแปดนั่นไหม
สิบเจ็ดสิบ
จ้าปู
เออก็ใช่ให้มันถูกแล้ว
แปด
ยังว่ากันได้
<laughs>
เนาะ จะใจคือใจดำละ ว่าใจว่าพอละเนาะคือเนาะอืม
ครับปู่
เอาของเขามาหลายเขาก็ตายคือกันอืมแต่ค่อยเป็นค่อยไปทุกสิ่งทุกอย่างมึงคือไปคือมา น้องนั่งขายกันเนาะอืม
จ้าปู่
มันเป็นไปก็ขายไม่พุ่งเนาะน้ำรู้หรือ เอาจะถึงบักแค่อื่นกับอีนั่งก็ก่อนวันนี้กับมือโชคมือรับมือโชคมือหมายมือโชคใหญ่ด้วยบักแค่อื่นเขาถือได้โชคง่ายแค่ หืมได้โชคง่ายแล้วมึง
ครับปู่
เป็นยังคือได้มึงจักบ่ เอาลูกมาเกลือเอา มันก็เลยได้โชคง่ายเนาะ
จ้าปู
เออแกอีนั่งแต่โง่ไปโรงพยาบาลก่อนเด้อ ก็ถือเอาโชคก็ได้ ขั้นว่าแกไปบ่ได้เด้อ เออถือว่าช่วยคนมีลมหายใจแล้วบ่เชื่อเด้อ
จ้าลงจาก
เออมันจะถือได้บุญเข้าใจว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินนั่นแหละอืม ผู้ขาก็อยากได้รู้หลักบุญแต่ว่าอยากได้เงินนำอีพอว่าครับ ถ้าเอาแต่บุญจะเสียเงินมาใช้แล้วเติมน้ำมันว่าทำบ่เชื่อเออว่า เอาอื้อง่างแตงโมเขาโรงพยาบาลก่อนบ่ายสามเข้าใจว่า ช่วงคือเมื่อเรื่องกันออกก็ได้ก็บ่เชื่อเออ เนาะพอถือหายรู้แล้วอืมเอาออกเถอะอ่ะ ถือว่ามือนำไก่ออกค่อยบ่เชื่ออีกก็คือเจ็ดสิบแปดบาทเด้อ
สิบเจ็ดสิบแปดบาท
โอเคนะลูกนะ อ่ะ
ค่ะ
ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆเดินทางปลอดภัยนะเออจะพากันหายใจด้วยรื่นนะเด้อผู้ใดก็ได้
จบแล้ว
ผู้ใดพ่อออกจากโรงพยาบาลได้ก็ออกจะไปนอนขวางเขาอยู่หันโรงพยาบาลนะไม่ใช่อังอยู่นั่นนะ เออจะออกช่อแค่ไรถอจะใจช่อไรถออืมพากันพาออกมาให้ได้ต่อไปเข้าไป <laughs> คักแน่เนาะ จังว่าก็ถึงไม่ได้ต่อไปไม่ยืมเลยล่ะ เอาเรื่องแตงโมไปก่อนเนาะเอาเข้าใครหมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะปู
หมดแล้วบอกอืม
จ้า
หมดกับมือขายตัวป้าจ้ะเอามากินน้ำทีนี้อืม บ่เอาโดนรักอืม บ่อยากเอาโดนไปได้เด้คนบ่ถึงนะ มาอารมณ์บ่หรือได้พออืม เออบ่อยากกินหอดจะปูตายจะว่าจะว่าท้อ ใครคิดคิดคิดเปิดมาแล้ว ว่าได้
เออ
อ๋อดื่มขึ้นนั่งมาทายปูเถอะเนาะพาฉันถามหาตั้งแต่มือข่าวมามาเริ่ม
ครับปู่
เออปากหวานคือหนังอยู่เด้อลูกหลานพ่อก็ได้เนาะ
ไปบ่ถึกรอบไปซื้อปู่
แม่นี่หรือมาว่าคือ เออมันออกปานหยังเด้อ
ครับ
ปานเฮ็ดออกผู้เด้อ
ครับ
เออหารังเชื่อไปเก็บท่านกับท่านน้ำมือเท่าของจักพอ
ครับ
หาอย่างเขาเอาแล้วเป็นเรื่องขี่เกาไปพอตะกองขี่เขาก็คือ
<laughs>
มันเป็นจังสันได้คนช่วยนะนะ เออคนโชคดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด มันเป็นจังสัน คนแบบเฮ็ดไปเก็บให้กับพ่อขี่มันจังสันนะเรื่อง
ครับปู่
อืมมันเป็นไปจังสันดวงคนเนาะ น้ำมะพร้าวหวานหวานหวานเดี๋ยวหาตึกมาแล้ว น้ำมะพร้าวหวานดื่มมาดื่ม
ครับปู่
หาตึกมันถึงมือตึกบางมันคือมันหน่อยก็ตึก มันก็คือรูใบมือใบ
<laughs>
ไปแล้วหลายกับว่าเมืองเนาะ
ครับปู่
เอ้าให้อึ้งนั่งหนักหน่อย ค่ะ เรื่องน้ำมะพร้าวหวานเนาะ มืออะไรก็มีติ้วหมดนะดื่มไปกินร้านอาหารเขายังมีติ้วให้เด็กๆเลย
ครับปู่ ครับปู่
อันนี้กินน้ำมะพร้าวให้ทุกวันไม่ให้กินได้ง่ายเนาะ
หก
อึ่งนางมากน้อยเนาะ
หนึ่งห้าสามหก
อืม เอาให้ตื้ออึ่งนางหนักหน่อยอืมมือนี่นะให้มือนี่นะ
ครับ
เออกินได้เมื่อมือกินได้เมื่อมือเด้อ อ้าว ให้ลูกรักมือขบมือหลับมือขบมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะเจริญเจร
สาธุ สาธุปู่
ิ ญ
หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามหก
ย้อนเงินกัน
สองศูนย์หนึ่ง
ยี่สิบ
อืมมื้อมื้อเช้าตอนแรกแรกมีเจ็ดศูนย์สอง
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขตัวเบอร์ช่วงบ่ายเนาะค่ะ เพราะว่าค่ะหลังหวยออกเนาะค่ะ ก็จะขึ้นหอสวยได้จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะช่วงบ่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะช่วงบ่ายเราเนาะค่ะบ่ายนี้ก็คือ รถของเสี่ยเอกเนาะหกสองสี่หนึ่งค่ะหกสองสี่หนึ่งเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะเบอร์ห้องค่ะ ปู่จองไว้แล้วเนาะค่ะ ค่ะรอบพิเศษปู่ให้เป็นรอบพิเศษเนาะค่ะเจ็ดศูนย์สองค่ะเจ็ดศูนย์สองค่ะสำหรับรถหินค่ะงวดรถหินมื้อนี้เนาะค่ะจะมีอยู่สิบแปดรถค่ะรถละสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะค่ะ รถละสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ปู่ก็ยังว่าเนาะค่ะรอบบ่ายๆให้จัดไปเลยสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนาะค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์ก็คือค่าค่ายของแตงโมเนาะค่ะปู่ว่ามีความหมายก็คือหกศูนย์ค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะกระเป๋าเนาะค่ะ ค่ะค่ากระเป๋าค่ะปู่ว่าห้ามลืมค่ะปู่ย้ำเนาะก็บ่แน่ค่ะงวดสิมาสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเจ็ดศูนย์ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะ ค่ะก็ช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายหรือจะช่วงรอบค่ำๆค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เรามักรอบใดเราก็จั่งพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ปู่ย้ำค่ะเจ็ดศูนย์นี่คือ พี่ปู่บอกว่าห้ามลืมเนาะค่ะ แล้วก็ท้ายเงินเนาะค่ะ ท้ายเงินค่ะ ค่ะท้ายเงินบ่แน่เนาะค่ะสำคัญเนาะค่ะ อาจจะมาสามตัวก็ได้ค่ะสำหรับท้ายเงินค่ะหนึ่งห้าสามหกค่ะ หนึ่งห้าสามหกเนาะค่ะท้ายเงินที่ปู่ให้นาคน้อยค่ะ ก็เป็นแบงก์ยี่สิบเนาะค่ะ แต่ว่าแบงก์ยี่สิบแต่ว่าท้ายเงินก็ หนึ่งห้าสามหกค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะ ฟังคำเว้าคำจาของปู่แล้วก็ตีปัญหาให้ออกค่ะ การเสี่ยงโชคก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะ ค่ะ ฟังคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วมีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ